สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เวลานี้เป็นวันอังคารที่ เก้า ธันวาคมนะครับ เราระลึกถึงนักบุญฮวนดิเอโกนะครับ ที่แม่พระแห่งกาดาลูเป้ได้ประจักษ์มาให้ฮวน ดิเอโกได้เห็น ฮวนดิเอโกก็เป็น ชายหนุ่ม ซื่อๆนะครับ สุภาพถ่อมตน เป็นชาวนา ไม่มีความรู้ แต่ก็สุดท้ายแล้ว แม่พระก็ประจักษ์มาให้ฮวนเห็น และทุกๆคนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏให้เห็น องค์พระเยซูเจ้า และ แม่พระปรากฏให้เห็นล้วนเป็นผู้ที่สุภาพและถ่อมตนทั้งสิ้นนะครับ ประกาศอิสยาห์ในวันนี้นะครับ บทที่ สี่สิบ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบเอ็ด พระวสารของนักบุญมัทธิวในบทที่ สิบแปด ข้อ สิบสอง ถึงข้อ สิบสี่ นะครับ วันนี้ประกาศอิสยาห์ต้องการบอกเราทุกคนว่าอย่าเสีย อย่าเสียเวลา เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อีกต่อไปแล้ว ให้เดินทางตรงมุ่งหน้าไปสู่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่ามนุษย์เป็นเพียงดอกไม้หรือดอกหญ้าในทุ่งนาไม่นานก็จะเหี่ยวแห้งเหี่ยวเฉาไป เวลานี้บางคนอายุไม่มากก็ต้องเสียชีวิตไปแล้วโรยลาไป แล้วก็ เครื่องพันเครื่องพันพันธนาการ เป้ที่เราสะพายอยู่นี้ บางทีก็หนัก บ้างเบาบ้าง อย่าไปยึดติดอยู่กับมัน สละทิ้ง ทิ้ง เอาออกมาดูในเป้มีอะไรลาภยศสรรเสริญอยากได้อยากมีอยากเป็น สิ่งของเครื่องใช้ เป็นของชั่วชั่วคราวทั้งสิ้น เป็นของชั่วร้ายทั้งสิ้น ทำอย่างไร จะให้เราตัวเบา ตัวเบาได้การจะเดิน การจะตัวเบาได้ และเดินไปสู่เป้าหมายคือมุ่งไปสู่พระเป็นเจ้าได้ ต้องเดินตัวตรง สายตาจ้องมองอยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า โดยมีพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเครื่องนำทาง เสียงเรียกขององค์พระผู้เป็นเจ้าเวลานี้นะครับใกล้เข้ามาแล้ว สละทุกสิ่งที่เป็นของฝ่ายโลก แล้วก็เดินไปด้วยความสบายใจ เพื่อเข้าสู่ ฝูงแกะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้เลี้ยง ด้วยความรัก เท่านั้นยังไม่พอ องค์พระผู้เป็นเจ้ายังทรงส่งพระบุตรของพระองค์สุดพระบุตรสุดที่รักคือองค์พระเยซูเจ้า มาตามหาลูกแกะ อีกแรงหนึ่ง ถ้าตนเองรู้ว่าตนเองเป็นลูกแกะที่ออกนอกลู่นอกทาง ก็ต้องรีบเข้ามาอยู่ในฝูงแกะ อย่าได้ทำเป็น ดื้อดึงดื้อรั้น ทำเป็น ไม่พอใจไม่สบายใจและหนีหายออกไป บางทีอาจจะ ไม่ได้รับการตามกลับมา บางที คนที่ไปตามแล้วตนเองก็ไม่เชื่อไม่เข้าใจไม่ฟัง และสุดท้าย การจะเข้ามาอยู่ในฝูงแกะอยู่ในความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า อาจจะสายไปก็ได้ ดังนั้นเป็นลูกแกะที่ดี ใช้พระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าเป็นผู้นำทาง ชีวิตสงบราบรื่น เหมือน ที่แม่พระประจักษ์มาที่กาดาลูเป้ผ่านทางฮวนดิเอโกที่ยินดีรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า หลังจากที่ได้พบเจอกับพระแม่มารีแล้ว ท่านรับศีลล้างบาปพร้อมทั้งครอบครัวเมื่ออายุห้าสิบปีแล้ว ใช้ชีวิตที่เหลือ รู้แล้วว่าตนเองต้องทำงานเพื่อใคร ตนเอง ทำอะไรอยู่ ใช้ชีวิตทั้งสิ้น สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า แบ่งปันความเชื่อความรักที่ตนเองได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางพระแม่มารีที่กาดาลูเป้ให้กับทุกๆคน เหมือนกับนักบุญเปาโล เหมือนกับพระแม่มารี ชีวิตคริสตชน จึงมีความสุข อยู่ตลอดเวลา ชื่นชมยินดีตลอดเวลา ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน แล้วเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ